บอกไฮไลท์ของกิจกรรมเมื่อวานนี้อยู่ที่การประชันลีลาการเต้นของนางสาวศรีสยอง
นี่มาแล้วมาแล้วนี่คนนี้แหละ
ไม่ใช่ศรีสยามนะ
สีสยอง
และหนุ่มเจมส์ จิรายุค่ะ
คุณตี้นี่ใช่ไหมมุนลูกมาราตีเนี่ยไอ้ ท่านี้ท่านี้เดินอย่าแพ้เดินอย่าแพ้โอ้เดินแพ้โอ้นะ คู่ มาเป็นผู้หญิงห้ามโดนกับ
ก็ส่งคำถามเข้ามาเยอะเนาะก็แบบว่าชอบอะไรชอบนู่นนี่นั่นยังไงครับกินอะไรกันอะไรอย่างนี้ก็มีบ้าง
ไม่ ใช่ใช่ อืม ก็ถามแบบตัวจริงนิสัยเป็นยังไงต่างจาก คุณชายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็คงเห็นกันแล้วอะค่ะว่าเป็นยังไง
ทุกอย่างมีคนเม้นอันนึงค่ะ บอกว่าตอนที่เขาเต้นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีคนบอกว่า คุณหมอกลับเข้าร่างได้แล้ว
น้องมาลาตี
ชอบอ่ะ
น้องมาลาตี
พี่ชายพัดดุน้องอีกแล้วอ่ะ นี่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ถือว่าเป็นอะไรที่ข้นคัก คือมันเข้มข้นมากตั้งแต่พอหลังจากประกวดนางงามเสร็จแล้วจะดูว่าไปต่อยังไงก็ต้องมาติดตามชมกันครับผม
นี่คือเรียกว่าตัวจริงนะคะก็มีนิสัยน่ารักทะเลนนิดๆ
ครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะฮะ
เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
คุณชายบอกเองนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เนื้อหาข้นคลักนะ
ค่ะ ใช่ใครอยากจะถามอะไรน้องเจมส์เนี่ยนะคะ SMS กันเข้ามาเดี๋ยวเราจะเลือกคำถามมาถามให้นะคะ
ครับส่วนเหล่านักแสดงของทางช่องเหมือนกันนะครับน้องอาเธอร์เบญจกุลโมนาอนุธิดาน้องแอร์พันธิราน้องก๊อตจิรายุทธป๊อปพิชพัฒน์และเจมส์อลินวีนะครับก็เป็นตัวแทนของทางช่องไปร่วมกิจกรรมพิธีเปิดตัวเข็มอนันทมหิดลประจำปี 2556 นะครับที่จัดขึ้นในช่วงบ่ายของวันนี้ครับที่ตึกอนันทมหิดลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 9 มิถุนายนพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลและยังได้นำเข็มวันอนันทมหิดลนะครับไปจำหน่ายในราคา 100 บาทนะครับพร้อมกับนำกล่องบริจาคนั้นออกเดินรับบริจาคพร้อมกับนิสิตของ แพทย์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับย่านสีลมสยามสแควร์ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คงจะกำลังรับบริจาคกันอยู่
ค่ะ
นะครับ
ไปติดตามโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศกับ K-POP ค่ะ